วาระต้องห้ามอะผมตั้งใจมากๆ ในเรื่องเนี้ย ผมมาตกหลุมรักการแสดงแล้วมันรู้สึกว่าผมต้องเรียนรู้เยอะมากๆ สวัสดีครับ ผมไมกี้ปณิธานคธาหวานรักต้องห้ามครับ
เออ คาถาเขากล้าวใจเนาะ
กล้าวใจ
เออเขากล้าวใจเนาะ
ก็เป็น character ครับผม
เออเป็นยังไงเอาถามไม่ถาม feedback คนอื่น feedback ตัวเองอะเป็นยังไงได้ดูแล้วอะ
โอ้ยผมรู้สึกดีมากๆ เพราะว่าเอาจริงๆ เรื่องวาระต้องห้ามอะผมตั้งใจมากๆ ตั้งใจเล่นแล้วก็มันทำให้ผมรู้สึกในเรื่องเนี้ย
อืม
ผมมาตกหลุมรักการแสดงจากเรื่องนี้ใช่
หรอ
แล้วพอได้มาดูแบบผลงานตัวเองในจอคือเอาจริงผมไม่ได้ดูการตัดต่ออะไรของพี่นุชชี่มาก่อนหน้านี้เลย มันดูสดพร้อมๆกับคนดูเลยครับผม
เออ
ก็เป็น mood เดียวกับคนดูเลยเหมือนมาดูละครครับ
เออมันปลื้มปริ่มในใจไหมได้เห็นตัวเอง
สนุก ครับผม มาดูแบบมันสนุกจริง ๆ แล้วก็มันได้เห็น ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบ process ระหว่างทางอะแล้วตอนนี้มันได้เห็นผลงานแล้วจริง
อ่า
ๆ ครับผมก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีมาก
เออ อืมมันความรู้สึกมันต่างจากตอนที่เราได้ดูตัวเองในบทหมอที่ในขวัญฤทัยปะ
ๆต่างมากครับผมเพราะว่าเอาจริงๆมันต่างด้วย
เออ
character ด้วย แล้วก็ mood and tone เอาจริง ๆ ก็ต่างเหมือนกัน แล้วก็แบบ
อืม
ด้วยเขาเรียกว่าช่องของละครนะ
อ่าชองเนาะ
ก็เป็นคนละช่องด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบโรแมนติกดราม่ามากๆที่เป็นสมัยใหม่
เออ
แล้วก็เป็นแบบยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ อืมตอนที่เขาเล่นเรื่องเนี้ยเขาใช้กล้องพิเศษอะเวลาเล่นแล้วเขาต้องรับกับหน้าเราใกล้มากๆอะไมกี้เป็นไงตอนนั้นอะตอนเล่นอะ
ใช่ครับ ก็ตกใจครับตอนแรกตกใจกับมุมกล้องของเรื่องนี้มากๆแบบพี่นุชชี่เขา
เออ
แต่เราอ่ะเป็นคนผมว่าดูหนังอยู่แล้ว ผมเป็นคอหนังอยู่แล้ว
เออ
ก็เข้าใจได้ว่าแบบมันเป็นมุมกล้องที่เขาใช้ถ่ายในหนังจริง ๆ เลยอะไรเงี้ยแล้วพอมาได้เห็นว่าเขาใช้มุมกล้องแบบเนี้ยแล้วก็วิธีการถ่ายทำวิธีการต่อ dialogue แบบหนังแล้วมาอยู่ในเวอร์ชันละครอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อืม เออ
ก็แบบเต็มที่เลยตอนนั้นก็ทำการบ้านเยอะมากๆครับ
อืมเจอความโหดของพี่นุชชี่ไหม
ความโหดของพี่นุชชี่เหรอ
เขาเป็นไงอะ
พี่นุชชี่ใจดีมากนะครับ
ใช่ไหม
พี่นุชชี่เขาใจดีแล้วเขาแบบให้โอกาส
อืม
เปิดกว้างกับนักแสดงให้มีส่วนร่วมในบทบาท มีส่วนร่วมในการแบบทำงาน
เออ
ด้วยจริง ๆ คือแบบพี่นุชชี่เขา ทำงานด้วยแล้ว happy ครับผม
อืมเอาแล้วอย่างนี้เรามีไปขายอะไรให้พี่นุชชี่ไหมมีไปแบบเสนอแนะผมอยากแบบเออใส่ตรงนั้นตรงนี้
ส่วนใหญ่เป็นพี่นุชชี่เสนอให้ผม
หรอ
ใช่ครับ
อืม
พี่นุชชี่มีแบบเปิด reference อะไรอย่างงี้ให้ดูเลยคือพี่นุชชี่เป็นคนที่ละเอียดมากๆกับละคร มันทำให้ผมรู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้น
อืม
แล้วแบบเวลาผมไปตีความมาก่อนเงี้ยก็จะมีการคุยกันกับพี่นุชชี่อยู่แล้ว
อ่า
ก็
อ่า
คุยกันในพื้นฐานของละครก่อน แล้วก็ เสริมเพิ่มเติมแบบอารมณ์ของตัวละคร หรือว่าการแสดงออกทางท่าทางทางกิริยาอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นส่วนของผม
อืมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเล่นเรื่องเนี้ยแล้วมันทำให้เรายิ่งแบบตกหลุมรักการแสดงไปเรื่อยๆอะไมกี้ที่ไมกี้บอกเมื่อกี้
น่าจะเป็นด้วยที่แบบ บท ที่มัน ดราม่าแล้วมันต้องแบบใช้คืออย่าง ละครเรื่องแรกอ่ะผมรู้สึกว่าผมเป็นการปรับตัวเป็นการแบบเต็มที่เป็นการทุ่มเทกับทั้งปรับตัวทั้งบทละครทั้งอะไรแต่อันนี้มันคือการแสดงแบบที่ผมทุ่มเทจริงๆให้กับการแสดงแล้วมันรู้สึกว่าผมต้องเรียนรู้เยอะมากๆแล้วก็ยิ่งเล่นกับรุ่นพี่นักแสดงที่แบบเขาเป็นแบบปรมาจารย์อยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
พี่แมทพี่มาชาอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าหุ้ยการแสดงมันมีเยอะกว่าที่เราคิดมากๆเลยครับ
เออ
แล้วก็ยิ่งพี่นุชชี่ด้วยเขาเป็นประธานสมาคมชมรมภาพยนตร์ประเทศไทยเลยนะ
เออ
คือแบบที่สุดอะ
<laughs> แล้วตำแหน่งมาครบอ่ะ
ใช่ ก็แบบรู้สึกดีมากๆครับ
เออ
ระหว่างแสดงกับพี่แมทปะทะกับพี่ดอมหรือแบบกับพี่มาช่าไหนทำให้เราขนลุกที่สุด
ขนลุกทุกคนเลยครับ
ทุกคนเลย
ทุกคนทำให้ขนลุกได้หมดเลยครับ
มันมีบรรยากาศที่ต่างกันไหมระหว่างที่เราหรอ
ต่างต่างนะ คือ อย่างพี่แมทอ่ะเขาจะมา เขาผมเรียกว่า unexpected แบบ เดาไม่ได้คาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะมาวิธีการ acting แบบไหนเพราะเขาเรียลมากๆเขาเล่นแล้วแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราตามอารมณ์เขาเราต้องแบบเล่นแบบปิงปองตีปิงปองกันจริงๆอย่างพี่มาช่าอย่างเงี้ยเขาจะมี character ที่เข้มแข็งมากๆเอางี้ดีกว่า ยากที่จะข่มเขาอะ
อืม
คืออย่างผมอะ character คาถามันต้องข่มคุณแม่มันต้องแบบคุยกับคุณแม่ให้อยู่หมัดอะแต่พอเล่นกับพี่ชาหูยากมากๆจริงๆเพราะว่าพลังเขามหาศาลมากๆพี่ดอมเช่นกันพี่ดอมเขาก็มาสายหนังอยู่แล้วโอ้โหพลังของทุกคนแบบเยอะมากๆจริงๆครับ
อืมอย่างแฟนๆที่ได้ดูเขาก็ชมว่าในตัวละครน่ะมันคือตัวแทนของความคนรุ่นใหม่
ใช่ครับ
ที่กล้าปะทะหรือแม้แต่ฉากที่เราไปคุยกับพี่แมทอะ
ใช
เรื่องสิ่งแวด่ล้อมนั่นนี่มันคือแบบคือเลียวมากๆเลยเนาะ
เป็นคนตัวแทนของคนรุ่นใหม่
อืม
ในการที่นำเสนอในมุมมองของแบบ ความ จะว่าสมัยใหม่ไหมก็ใช่
อืม
แต่ว่าไปในเวสุดโต่งเอาอย่างนี้ดีกว่าผมคาถาใช่
อืม สุดโต่งหลายเรื่องเลย
สุดโต่งในทุกๆเรื่องเลย
หลังจากนี้ยิ่งจะแรงขึ้นไปอีก
ใช่ครับผม
เออมันจะแรงมันเขาเรียกว่าอาจจะแรงจนคนดูรับไหวไหมสำหรับไมกี้
จนคนดูรับไหวไหมเหรอครับ
เออ
ผมว่าเรื่องหวานรักต้องห้ามอะทางทีมงานทุกคนอะตั้งใจเขียนบทออกมาให้มันเป็นที่พูดถึง
อืม
ในเชิงแบบเชิงนี้อยู่แล้วเชิงติชมเชิงวิจารณ์หรือว่าเชิงคิดตามอะก็อยากให้ทุกคนลองดูละครแล้วก็ลองแบบ ลองสนุกร่วมไปด้วยกันกับละครครับผมก็มีอะไรก็สามารถติชมก็ได้หรือแม้กระทั่งผมเองในการแสดงของผมก็ได้แบบติชมก็ได้ผมก็อยากฟังเหมือนกันครับ
อย่างไมกี้บอกว่าตัวละครของคาตาสีเทา
เออ
ที่เคยสัมภาษณ์มา
ครับ
ที่เห็นเนี่ยเทาได้ครึ่งเท่าที่ไมกี้เคยพูดหรือยัง
อันนี้เริ่มเนี่ยอันนี้ขาวขาว fade ขาว
อันนี้เพิ่งจะเริ่มนะครับผมว่าตอนนี้ยังขาวอยู่เลยอ่ะ
ขาวใกล้ๆจะ fade วะ
ตอนนี้ยังขาวแบบ
เออ
ขาวจั๊วะเขายัง
ขาวจั๊ว
ขาวจั๊วะอยู่
เออ
ใกล้ๆครับผมตอนนี้เริ่ม
อ่า
ความต้องห้ามยังไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ใน EP 2
อ่า
เดี๋ยวมันจะค่อยๆมาครับผมสำหรับ character คาทานะครับ
อืม
คราวนี้พอถึง feedback บ้างหลายๆคนชมว่านี่คือแค่เรื่องที่สองของไมกี้เองเหรอมันบอกว่าไม่ drop ไม่หายจากแบบ
สายตาสายตาเก็บความภูมิใจไม่ไหวละ
โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับก็อย่างที่พูดเลยผมแบบ ผมดีใจมากๆที่ได้ยินแบบผลตอบรับแบบนี้ว่าการแสดงแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบเป็นเรื่องที่สองเองดีใจมากๆเพราะว่าตัวส่วนตัวผมเองผมก็ตั้งใจให้การแสดงเรื่องนี้มันออกมาดีมากๆด้วยบทด้วยที่ยากมากๆแล้วมันไม่สามารถที่จะนำเสนอด้วยแบบภาพท่าทางสีเสียงได้อย่างเดียวมันต้องเน้นการแสดงจริงๆผมก็เต็มที่มากๆครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องที่ผมตกหลุมรักการแสดงแล้วจริงๆแล้วรู้ตัวว่าแบบ ผมอยากจะเป็นนักแสดงในอนาคตแล้วครับก็ดีใจฝากไม่ฝาก
เขาหล่อขึ้นด้วยนะ
<laughs> ดีใจขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ไมกี้เขาหล่อขึ้นด้วยนะเขาบอก
ใช่
พี่บอกเอง
<laughs> ขอบคุณครับ ก็จากเรื่องแรกแล้วถอดแว่นละ
เออพูดแบบเวลาก็เอ้ยเอาหล่อขึ้นจริงอ่ะ
เด็กลงด้วยนะเด็กลงจากเรื่องแรกด้วย
เออ อ่ะงั้นฝากหน่อยช่อง3กด33
ฝากด้วยครับผมหวานรักต้องห้ามครับดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus ครับผมทุกวันจันทร์อังคาร สองทุ่มครึ่ง ไว้เจอกันในละครนะครับ
เอาจริงอันเนี้ยท่องแบบขึ้นใจมีนอนฝันละเมอถึงช่อง3กด33บ้างไหม
มีครับ
มี
ช่อง3ก็ขนาดวันนี้เล่นเกมกับเขาก็ยังเลือกเลข3เลยครับ
เออทุกวันนี้ยังไงเลข3มันนำโชคเหรอ
นำโชคมากๆครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะย้ำอีกทีนะจ๊ะค่ะช่อง3กด33
ช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus นะครับ
โอเคต้องมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ